ศูนย์วัฒนธรรมนะคะของเราได้ทำงานรับใช้ชุมชนไทยมาเป็นเวลา สี่สิบสอง ปีนะคะ และเราก็อยู่รับใช้ชุมชนไทยต่อไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราก็ต้องขอบพระคุณป้าจิตนะคะ คุณสุจิตตาปาริวงศ์นะคะ ที่เป็นผู้ก่อตั้งศูนย์วัฒนธรรมไทยและดูแลรักษาศูนย์วัฒนธรรมไทยเรามาอย่างยาวนานและเป็นอย่างดีนะคะ จุดประสงค์หลักของโรงเรียนสอนภาษาไทยนะคะของศูนย์วัฒนธรรมไทย คือเพื่อให้เด็กไทยที่เกิดที่นี่ หรือที่ได้ย้ายภูมิลำเนามาอาศัยที่มลรัฐนิวยอร์กหรือมลรัฐใกล้เคียงได้มีโอกาสได้เรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และได้สัมผัสความงดงามของวัฒนธรรมไทย และมีความภูมิใจในความเป็นไทย แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีการศึกษานี้ คุณครูทุกท่านภูมิใจในนักเรียนของเรามากในความมุ่งมั่นที่พวกเขาได้แสดงตลอดปีนี้นะคะเชิญคุณอ้อค่ะ
The Thai Cultural Center has served the Thai community for forty-two years, and we will continue our goals and mission in serving our community. We would like to thank Pachit for being the founder of the Thai Cultural Center and taking good care of the center. Please give her a round of applause.
โอเค
The main purpose of the Thai Language School is to give Thai children who are born and raised here in New York or in the tri-state area the opportunity to learn Thai. The Thai language is a national identity, a cultural treasure of Thai tradition. And our school is the place that our students will experience the beauty of Thai culture and be proud of being Thai. Uh, being Thai. Today is our last day of the school year.
โอเค และวันนี้นะคะทางโรงเรียนสอนภาษาไทย ศูนย์วัฒนธรรมไทย จะขอมอบใบประกาศให้กับนักเรียนทุกคนที่ได้จบการศึกษาในแต่ละชั้นนะคะ และคุณครูทุกท่านขอใช้โอกาสนี้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับนักเรียนของพวกเราทุกคน แต่ละคนมีแสดงถึงความพยายามที่โดดเด่น การเติบโตทางด้านความคิด ความเพียรและความตั้งใจเรียนของนักเรียนป้าจิต คุณครูเจนนี่ คุณครูบ๊วย คุณครูหญิง คุณครูกลาง คุณครูสุวัฒน์คุณครูหลิน คุณครูแนน และคุณครูติ๊กนะคะ ภูมิใจในตัวนักเรียนทุกคน
And today we are presenting them with the cer- Certification of Achievement. I would like to take this opportunity to congratulate each one of our students on their outstanding efforts, their growth mindset to improve, their perseverance, and good old-fashioned hard work. We are very proud of our students, each and every one of them.
โอเคนะคะ เรียนเชิญ เรียนเชิญคุณครูทุกท่านบนเวทีเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ครูแดนนี่ด้วยค่ะ ทุกคนเลยค่ะ เรียนเชิญคุณครู คุณครูทุกท่านนะคะ บนเวทีเลยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสุวัฒน์ครูหลินคะเชิญบนเวทีเลยค่ะ มิโลครับ มิโล มิโล บนเวทีครับ On the stage ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเจนนี่กล่าวชื่อใครคนนั้นก็สวัสดีนะคะ ปี้เชิญด้วย No, you I, we need you. You can say let meet.
ได้ Let's meet our incredible teachers.
วันนี้คุณครูสุภดีนะคุณครูคุณครูติ๊กครูใหญ่ของเราป่วยนะคะกระทันหันมาไม่ได้นะคะคุณครูคุณครูติ๊กจะอยู่เตรียมอนุบาลนะคะ ต่อไปสำหรับอนุบาลหนึ่งคุณครูศิรินยาเตชะวัฒนเศรษฐ์ค่ะ ตบมือให้นะให้คุณครูกลางด้วยค่ะ เราเรียกว่าคุณครูกลางค่ะ อนุบาลสองคุณครูกิติยาดิษยวณิชค่ะหรือคุณครูหญิงนะคะ อนุบาลสองจะมี Teacher Assistant ด้วยคือคุณเอแดนนี่คาเมโชค่ะสำหรับประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คือคุณครูปิยดาธนสัมพันธ์ครูบวยของเรานะคะ ส่วนประถมปีที่สองดิฉันเองค่ะ คุณครูเจนนี่ยาดัสกี้ค่ะสำหรับสำหรับ Thai Language Class for Adult นะคะ คุณครูสุวัชชานนท์ค่ะ คุณครูอาวุโสของพวกเรานะคะ สอนชั้นชั้นผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปจะเป็น substitute teacher and next year she gonna be ประถมปีที่สามคุณครูวารินระงับเมฆระงับพิษค่ะ คุณครูแนนค่ะ เป็นคุณครูใหม่ของเราค่ะ ต่อไปคุณครูนาฏศิลป์มีสองท่านนะคะ คุณครูคุณครูหลินรัชชิกรโคสิตเกษมสุขค่ะ คุณครูหลินค่ะ คุณครูหลินมีผู้ช่วยนะคะ เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทย น้องเคเรนนะคะ ธนปาการตระกูลค่ะอ้าวไม่ได้ขึ้นเวทีเหรอคะ เคเรน sorry ดับไปเลย น้องเคเรนยืนขึ้นนิดนึงก็ได้ค่ะ ทุกคนจะได้จะได้เห็นนะคะ ต่อไปคุณครูสอนดนตรีสากลของเรานะคะ คุณครูปี้ค่ะ ครูศรีวรรณาชัยวิราชค่ะ ปีนี้นะคะเรามีครูผู้ช่วยห้องเตรียมอนุบาลที่น่ารักมากๆ คอยช่วยเหลือคุณครูทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าของเราด้วย พี่มิโลเลวี โอเคค่ะ เรียนเรียนเชิญทุกท่านลงมาได้ค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ เจ้าหน้าที่ธุรการที่น่า